หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งหุ้นโรงไฟฟ้าขวัญใจนักลงทุนที่ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศทำ Tender Offer หุ้น InTouch เราลองพูดถึงหุ้น GULF ที่พูดจริงทำจริงไล่เก็บหุ้น InTouch จนขึ้นแท่นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่า GULF จะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนจากดีลนี้และแนวโน้มโดยรวมว่า GULF จะยังเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าที่ยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น หลังประกาศว่าเก็บหุ้น InTouch เพิ่มจนขึ้นแท่นถือหุ้นใหญ่ราคาหุ้น GULF ดีดตัวแรงทันทีทะลุกรอบสามเหลี่ยมด้านบนเจาะแตะ 40 บาทซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 1 ปี GULF เป็น holding company ถือหุ้นในบริษัทที่แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มได้แก่ธุรกิจผลิตไฟฟ้าที่เป็นรายได้หลักธุรกิจก๊าซธุรกิจพลังงานหมุนเวียนธุรกิจพลังงานน้ำและธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค สิ้นปีนี้ GULF จะมีกำลังการผลิตทั้งหมด 7,903 เมกะวัตต์โดยเป็นสัดส่วนกำลังการผลิตของ GULF 4,028 เมกะวัตต์ ด้านผลการดำเนินงานของ GULF รายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องปี 63 แตะ 33,000 ล้านบาทส่วนกำไรที่อ่อนตัวลงจากปี 62 ราว 12.4% เป็นเพราะในปี 62 มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเกือบ 1,400 ล้านบาทหากดูเฉพาะกำไรปกติในปี 63 กำไรปกติเพิ่มขึ้นถึง 27.6% จากปี 62 ขณะที่ไตรมาสแรกปีนี้ทำกำไรปกติได้เกือบ 2,400 ล้านบาทเพิ่มขึ้นทั้งจากไตรมาสก่อนหน้าและจากช่วงเดียวกันของปีก่อนอย่างชัดเจนส่วนไตรมาสที่ 2 ปีนี้นักวิเคราะห์คาดว่ากำไรจะอ่อนตัวลงจากไตรมาสแรกราว 13% เนื่องจากไม่มีบันทึกปันผลจาก InTouch อีกทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เยอรมันอยู่ในช่วง Low Season GULF ประกาศอย่างเป็นทางการปิดดีล Tender Offer เก็บหุ้น InTouch เพิ่ม 23.32% รวมกับของเดิม 18.93% กลายเป็น 42.25% ขึ้นแท่นถือหุ้นใหญ่อันดับที่ 1 แซงซิงเทลของกลุ่มเทมาเซกที่ถือหุ้นอยู่ 21% นักวิเคราะห์มอง GULF ได้ประโยชน์ทั้งจากเงินปันผลรับที่ประเมินว่าสูงกว่าต้นทุนเงินกู้โดยคาดว่าไตรมาสที่ 3 ปีนี้จะบันทึกปันผลจาก InTouch ราว 1,600 ล้านบาทอีกทั้งได้ประโยชน์จากฐานลูกค้า Advance เพื่อเปลี่ยนตนเองเป็น Digital Power Operator ตลอดจนมูลค่าซ่อนจาก Advance บนสมมติฐานว่า Advance ขายสินทรัพย์ 80% เข้ากองทุนโครงสร้างพื้นฐาน จะได้รับเงินสด 350,000 ถึง 450,000 ล้านบาท และหากมีการจ่ายเงินปันผลพิเศษจากเงินสดดังกล่าว GULF จะได้รับเงินสดราว 60,000 ถึง 77,000 ล้านบาท ซึ่งจะทำให้ Net Gearing ลดลงจาก 2.4 เท่า เป็น 1.5 ถึง 1.7 เท่า สำหรับแนวโน้มพื้นฐานโลกปรับประมาณการกำไรปี 64 ถึงปี 66 ขึ้น 25-30% ต่อปี จากการเข้าลงทุน InTouch ที่จะช่วยหนุนการเติบโตของกำไรปกติ เบื้องต้นมอง GULF จะสนับสนุนกลยุทธ์ธุรกิจของเครือ InTouch ในระยะยาวมากกว่า เพราะทิศทางธุรกิจ Advance มีโอกาสเติบโตได้อีก จึงเป็นหนึ่งในธุรกิจแห่งอนาคตที่ GULF อยากรักษาไว้ และ GULF มีแนวโน้มที่จะต้องการความเชี่ยวชาญและ connection ของเทมาเซก ส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้าปัจจุบันอยู่ระหว่างศึกษาการทำดีล M&A โรงไฟฟ้าหลายแห่งทั้งในและต่างประเทศ โดยจะเน้นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนมากขึ้น ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนไม่ต่ำกว่า 30% ภายในปี 73 จากปัจจุบันราว 6-7% ขณะที่การถือครองหุ้นของนักทุนต่างชาติผ่าน NVDR พบว่าล่าสุดยังคงสัดส่วนการถือหุ้นในระดับ 3% จากสิ้นปี 63 ส่วนความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า PE แม้ว่าจะเทรดบนค่า PE สูงถึง 70 เท่า แต่ก็ยังถูกกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีที่ 84 เท่า สำรวจความเห็นนักวิเคราะห์จาก IAA Consensus พบว่าส่วนใหญ่ยังเชียร์ซื้อหุ้น GULF ให้ราคาเป้าหมายราว 43 บาท คิดเป็น upside 14% GULF ทำจริงไม่ขายฝัน ขึ้นแท่นถือหุ้นใหญ่ InTouch จนถูกมองว่าจะต่อยอดจนก้าวสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และถึงแม้ราคาล่าสุดจะเทรดบน PE สูงถึง 70 เท่า แต่ก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 3 ปี และหากอนาคต Synergy ที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว ส่งผลมายังบรรทัดสุดท้าย ก็ย่อมกดค่า PE ให้ต่ำลงมาได้ ดังนั้นการขยับตัวของ GULF ครั้งนี้ฉายแววโอกาสสำหรับการเข้าลงทุนอีกครั้ง